พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท ได้บ่นี่
ได้อยู่นะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับก็ รับไปเลยผัดสำหรับผัดนะครับก็จะมี ก็จะเป็น แชมพูเคราตินนะครับทรีทเมนต์เคราตินแล้วก็ครีมอาบน้ำดีราสกินสูตรใดก็ได้หรือว่าสิเอาเป็นออร์แกนิกก็ได้นะครับเลือกตัวใดตัวหนึ่งแล้วก็ยาสีฟันเราจะให้สองหลอดเลยนะครับก็คือเป็นเซตอย่างนี้เลยนะครับก็คืออย่างที่พี่น้องเห็นอยู่ใน ไลฟ์สดตอนนี้นะครับก็จะมีนี่ แล้วก็รับ พัดไปเลย
อืม
นี
หนึ่งหมื่น่แปดพัน
โอ้ยไปเอาไปไปจะเอาไปเฮ็ดสติกเกอร์ไล่ให้
เออเนาะก็เวทสติกเกอร์ไล่เนี่ย
เนาะ น่าต้องสิไหม นี่คือ
มันขายได้ไหม
ครีมอาบน้ำค่ะคุณแม่เกสร คุณวรรัตน์ ทำเลยค่ะสติกเกอร์ลายพร้อมซื้อโอ้ยคิดว่าเป็น
ชื่อหยังก่อน หนึ่งหมื่นแปดพัน หรือหนึ่งหมื่น
เพราะว่าจังสิ
ไม่ถ้าใครอยากได้สี่อันก็ซื้อแค่สี่พันแค่นั้นแหละ
เออ ได้ครบคอลเลกชัน
ได้ครบทุกคอลเลกชัน
ป๊าด
หกพันก็ได้ครบ
หมื่นประกาศขายกันน่าขายอันละพันไหมขายผัดไหม
แต่มาซื้อๆนี่ ไม่ได้ส่งว่ะ
คือปีนเอาได้ยังไง
จับว่ะ หาไม่เจอเลย
เอามาแล้วมาแล้วตอนนี้ คือจังสิมีคน ซื้อครบหนึ่งพันบาทอยู่แหละ สรุปออร์แกนิกหกขวดนะหกขวดนี่เป็นเงินเท่าบาท
พัน
เก้าร้อย
พันแปด
แปด
พันแปด
อุ้ยอีกสองร้อยสองอัน
พันแปดยาสีฟันอีกหลอดหนึ่งได้พัดสองอันเลยนะคุณแม่ คุณคุณแม่ยังไง คุณแม่วิมลพันธ์
โอ้ชอบความ
คุณวิมลพันธ์นะครับ
ชอบความเชียร์ขายจังเลยอ่ะ
พันแปดบวกหนึ่งพันเฮ้ยสองพันแปดแล้วอีกสองร้อยยาสีฟันอีกขวดหนึ่งก็ได้สามอันแล้วนะแม่ นะครับ สำหรับ ใครที่กำลังสั่งอยู่ตอนนี้นะครับคุณวิมลพันธ์นะครับ สองพันแปดแล้วตอนนี้ใช่ไหม ตอบอยู่นี่แยกแยกแยกนี่
อ่าอ่าอ่า
เห็นปะ เออสองพันแปดแล้วสองอันครึ่งแล้วนะครับตอนนี้
เคราตินไม่ลดเหรอลดเหลือห้าร้อย
ถ้าเอายาสีฟันอีกหลอดหนึ่งก็จะเป็นได้พัดทั้งหมดสามอันนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นผมผมจะให้ อันเออเรือกับอันหน้าโบสถ์นะครับ นี่ รูปนี้มันเป็นแบบ จะสร้างดีไหม
ไอ้ลองปิดซื้อเหรอกับไทยกันอ่ะ
แบบ
อันนี้ชื่อน้องอะไร
เชื่อนี่ไหม
<laughs> ท่านบอก
ทันอยู่ น้องอย่างนี้พี่น้อง น้องพลอยน้องพลอย ขายเก่งครับ <laughs> ขายเก่งหรือ ขายพัดด้วยค่ะพัดไม่ขายครับเพราะว่าเอาไว้ถ้าแจกเมื่อนี้บ่ขายเมื่อนี้สิแจกอย่างเดียวนะครับเข้าไปแจกอยุทีเส้นทันแล้วเดี๋ยวนี้
ศูนย์เจ็ดเด้
สำหรับ พี่น้อง เอฟ ซี นะครับบ้าน เอ บี ที่คุณพ่อคุณแม่ที่มาให้กำลังใจ แล้วก็มาร่วมเชียร์น้องเพชรน้องพลอยเดินแบบวันนี้นะครับ เข้ากับแจกไปแล้วโอ้มาทั่วทุกสารทิศได้เลยพี่น้องเพราะว่าจะเป็นอุบลอุดรหนองคายนะครับ
เป็นเป็นหกหก
อุบลก็มาด้วย แล้วก็มีกทมนะครับ บ้าน เอ บี จากกทมมาด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่
มันอยู่กับช่อง ชื่อบอมบอมก็
มาให้กำลังใจก็
เลขเลขของซี่
ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะครับเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ
ชื่อ ว่าที่ไหนก็สิว่าได้
ไว้มีโอกาสเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับ